เออ พี่น่าจะ search อันนี้ในอเมริกาเหรอพี่
อเมริกาครับ อเมริกา เพจอเมริกามันลงไว้อยู่
อ๋อเหรอ <laughs> แล้วพี่ก็เอาลงไปเลยว่ามันไปเมื่อนานมาแล้วงี้ มันจะขลังกว่าพี่ โอ้ยเหี้ย
อุ้ย อะไรขึ้น
มันมีเด็กกระโปรงว่ะ สาวสวยด้วยพี่ ขับรถย้อนศร ไฟหน้าไม่มีนะ ย้อนศรแบบว่า บนสะพานอะ ถนนซุปเปอร์อะพี่ แล้วมันตะคุ่มตะคุ่ม แล้วก็ฝนแบบลง เฮ้ย มันคิดอะไรของมันวะ
โอ้ เกือบ เมื่อกี้เกือบผมก็ตกใจด้วยเลยน่ะ
คือผมเห็นอีกทีมันมาใกล้แล้วพี่ มันเป็นรถที่แบบไม่มีไฟหน้า ไม่เปิดไฟหน้ามา แล้วผมอยู่เลนซ้ายสุดเนี่ยพี่
ไอ้กี้เนี่ย โอ้ มันเนี่ย มันหลบแนม
เฮ้ย
หลบแนม
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้
อ๋อ น้ำ ไอ้คือออกละ น้ำตัดนี่ไง
ที่ข้ามหัวเนี่ย
หาย มันเพราะว่าผมปักหมุดเมียผมเป็นคนขั้นต้นๆ ไง เสียเนื้อออกละ ผมปักหมุด ป้อ แล้วก็แม่ แล้วก็เมียผมปักหมุดไว้ เออ นั่น
ต้องเงียบๆ ที่สุดเอง แล้วมันเห็นได้
เกมมันอยู่ในแผนว่าคนมันนี้ตื่นนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย ไม่ได้สนใจ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ถามว่ามีอย่างในองค์ในใจ ก็มันก็มีธรรมดา มันก็บ่จะได้หื้อขับไปง่ายๆ แต่มันก็บ่จะได้ง่ายๆ เพราะว่ามันก็สลับด้วยคนน้อย
พี่ก็มี บ้านก็มี ผม น้าผมบอกอยู่ว่าคือบ่ฮับไปบ้าน ฮับกลับคืน ผมว่าผมบ่เอาดอกครับ แต่ว่าถ้าไปส่งบ้านผมไป แถมเงินให้พร้อม แถมข้าวสารให้พร้อม
ไอ้เหี้ย ตี้ตังหน้าว่าง คีมออกมาจอดวะ
มึงเจอ
โอ้โห 6 ล้อเพิ่นเริ่ม ยิ่งกับลบหาลบได้รถป่ะอันนี้ ลบหาลำเดียว โอ้ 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 เฮ้ย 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 ห้ามเลี้ยว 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 ห้ามเลี้ยว
เนี่ย มันด่วนมากครับเว้ย
ขี่รถแคมรี่โคตรหรูเลยพี่ แต่ความคิดการอ่าน ความง่าวแค่นี้ โอ้ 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 เออ นั่น อุ้ย เหี้ย
เรื่องไม่เอามาเกิดขึ้นจะพี่
กันเข้าไป ก็เลยแบบ เอาไปเรื่อยๆ เนาะ โอ้ย
ถ้าต้องหายใจไปหน่อย
มีแล้ว ฟังอยู่ ฟังอยู่
อ๋อ นั่น ไอ้รถยนต์เนี่ย นี่เฮียเบียดกูนะสื่อเว้ย เออ ก็บ่เข้าใจ๋ฮีเด้อ นี่ขี่รถผีต๋ายอย่างนี้นะ
เออ เออ รถวน
มันบ่ใจ้ตี้เลี้ยวเนี่ย ไอ้มักง่าย เนี่ย มึงดูเนี่ย ที่ยูเทิร์นอยู่ตรงนี้อ่ะ เพื่อน แม่งเอ้ย โคตรมักง่ายเลยว่ะ อยู่แน่
100 ป้ายนะวะ
โอ้ นี่น้อยๆ ละเว้ย
ฝั่งซ้ายเนาะ เป็นสี่ชุด
อ๋อ
60 ป้ายกันเหมือนกัน
ตี๋โก๊ง ตี๋โก๊งโป้ง งั้นล้ำเหลือตี๋โก๊ง เออ ฟ้าแม่เบ้ยสุก ฟ้าผ่าเบ้ย